300 กว่าบาทสำหรับมีดพับแบรนด์ระดับโลกใช้งานได้จริงจังเริ่มต้นสะสมหรือเริ่มต้นศึกษา สวัสดีครับ สำหรับท่านที่สอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องรุ่นต่างๆของมีดสวิส Victorinox ที่ในวงการเขาจะเรียกกันว่า SAK หรือ Swiss Army Knife เดิมทีมีดพันนี้มีผลิตในสวิตเยอะแยะมากมายหลายรุ่นเลย แล้วก็ตอนหลังๆนี่ก็ล้มหายตายจากกันไปบ้างเหลือแต่ของ Victorinox เนี่ยบางโรงงานก็ขายกิจการอย่างเช่น Wenger เนี่ยก็ Victorinox ก็เข้าไป take over นานแล้วหลายปีแล้ว ก็มีผู้สอบถามขอคำแนะนำมา ผมก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เป็นเกจิทางด้าน Victorinox อะไรก็เป็นแค่ user ธรรมดาธรรมดาเป็นผู้ใช้งานทั่วๆไป ไม่ใช่เป็นหุ้นส่วนของโรงงาน ไม่ใช่เป็น power user เป็นคนที่แบบจำได้ทุกรุ่นรู้จักทุกรุ่นมีสะสมไว้เป็น ร้อยเป็นพันเลย เพียงแต่ว่ามันเป็นมีดที่คุณภาพสูง มีหลากหลายรุ่น หลากหลายราคาในราคาที่เริ่มตั้งแต่จับต้องได้ ใครๆก็ซื้อได้ ใครๆก็มีได้จนถึงรุ่นที่แบบเป็นรุ่นสะสม รุ่นพรีเมียม รุ่นที่เป็น rare item หายากๆ ราคาแพงมากเลย เป็นหมื่นก็มีหลายหมื่นก็มีตั้งแต่หลักร้อยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยถ้าเป็นมือสองสภาพสวยๆหรือเป็นของเก่าเก็บตกค้างเนี่ยไม่กี่ตังค์ฮะ300-400 บาท รุ่นที่จะเอามาพูดถึงวันนี้ก็คือรุ่นของ Victorinox Classic กับ Classic SD ซึ่งคนมักจะเข้าใจผิดคิดว่ามันคืออันเดียวกัน ถ้าเห็นรูปทรงเล็กๆ จิ๋วๆ เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ย ก็มักจะเรียกว่า Vic SD นะ Vic SD Vic SD กัน จริงๆ ไอ้เจ้า SAK หรือ Swiss Army Knife เนี่ยมันเป็นของที่ใช้กันทั้งโลกเลย จะว่ามันเป็นของเล่นมันก็เล่นได้นะครับ ใช้สะสมใช้เป็น hobby ใช้เป็นงานอดิเรก บางคนก็หัดแต่งหัด modify อะไรพวกนั้น บางคนก็ใช้งานจริงๆ อย่างของผมเนี่ยจะไม่เน้นสะสมไม่เน้นอะไรเน้นใช้งานจริงๆซะมากกว่า ก็มีอยู่หลายตัวพอสมควร สารพัดรุ่น แต่ว่าจะเน้นเป็นรุ่นที่ใช้งานและราคาไม่แพงครับส่วนมากจะไม่เกินพันเต็มที่ก็2-3,000 กว่าบาทไอ้ของแพงๆตัวละเป็นหมื่นที่เป็น rare item จริงๆ ไม่เคยคิดที่จะซื้อที่จะเก็บมาสะสมอยู่แล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องกันต่อ Victorinox Classic เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่อมตะเก่าแก่ เปิดตัวทำมาครั้งแรกเลยปี 1935 นะครับ ปีนี้ 2020 แล้ว ตอนนี้ทำมา 1935 เนี่ย จะเป็นรุ่นที่ยังไม่มี tweezer หรือแหนบ แล้วก็ไอ้ toothpick หรือไม้จิ้มฟันตัวนี้จะมีแค่อันนี้มา 2 ตัวเนี้ย2ชิ้นเนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามาครั้งแรกเลยแต่ประมาณปี 2 จริงๆมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Victorinox มากเลยนะครับไอ้เจ้าตัว Twister กับตัว Toothpick เนี่ยซึ่งไอ้ Toothpick เนี่ยบางคนมองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ มันก็แล้วแต่คนนะฮะถ้าคนได้ใช้มันก็จะใช้จะมีประโยชน์ บางคนไม่ได้ใช้เขาก็จะไปดัดแปลงไป modify ตัดทำแผ่นพลาสติกทำอะไรมาใส่แทนไอ้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่จะ modify กันไป ทีนี้ตอนออกมาทีแรกเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Victorinox Classic หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ไอ้เจ้า Classic เนี่ยมันมีมาอีกรุ่นหนึ่งตามหลังจาก Classic มาเป็นรุ่น Victorinox Classic SD มันต่างกันยังไง SD กับ Victorinox Classic คนถึงเรียกสับสนถึงเข้าใจผิดดูรูปร่างลองดูมันคือตัวเดียวกันมันคือเหมือนกันแท้ๆเลยไม่มีอะไรแตกต่างเลย สิ่งที่ต่างกันออกไปก็คือ ลองดูใบนี้นะใบที่เป็นตะไบนี่อันนี้ของ Victorinox Classic อันนี้เป็น Classic SD ต่างแค่ตรงนี้ครับ ปลายส่วนปลายของใบที่เป็นใบตะไบเนี่ย อันนี้จะเป็นปลายแหลมๆธรรมดาอันนี้จะเป็นแบบปลาย ไขควงปลายแบนต่างกันแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดตัวเดียวกันเลย และคำว่า SD ของรุ่นนี้มันมาจากคำว่า Screw Driver ไขควงนั่นเองมันใช้เป็นไขควงปากแบนสมัยนั้นสกรูแบบหัวแฉกหรือ Phillips screwdriver ก็ยังไม่เป็นที่นิยมเขาก็จะใช้แบบหัวแบนอย่างนี้เป็นส่วนใหญ่ เขาก็เลยทำตัวนี้มาว่ากันว่าอีกนิดเดียวแต่ว่าเพิ่มประโยชน์ขึ้นมามากเลยเพราะว่าไอ้อย่างแหลมๆเนี่ยมัน ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เพราะถ้าจะต้องการใช้ด้านแหลมจริงๆก็ใบนี้มันก็ ใบมีดก็มีใบส่วนปลายแหลมอยู่แล้ว เขาก็เลย เพิ่มเติมตัวนี้มานิดหนึ่งทั้งสองตัวเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมสุดๆเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ใครๆก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสที่จะซื้อหาไว้ใช้ได้แพร่หลายที่สุดเพราะว่ามัน ถูกที่สุดด้วย ในระดับราคาประมาณ300กว่าบาทสมัยก่อนเนี่ยนะ400 450เนี่ยได้ของใหม่เอี่ยมเลย แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยจะเป็นมือสองส่วนมากผมจะได้เป็นมือสองมานะฮะพวกนี้ได้เป็นมือสองมาทั้งนั้นเลยตัวนี้มือสองแต่เป็นมือสองแบบที่เขาสกรีนชื่อถ้าใครไปเที่ยว swiss เขาจะมีร้านมี shop ของ Victorinox เนี่ยทั่วเมืองเลยไม่ว่าคุณจะเข้าไปซื้อที่ร้านไหนก็ตามเขาจะมีแผนกคอยสลักชื่อให้สลักเลยนะอันนี้ใช้สลักลงไปเลยหรือว่าถ้าคุณเป็น หน่วยงานเป็นองค์กรเป็นคนจัดงานที่ต้องการ ทำเป็นของที่ระลึกในงานคุณสามารถ contact เข้าไปที่โรงงาน Victorinox ได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะทำรุ่นเฉพาะกิจมาให้คุณเลยอย่างเงี้ยอย่างเช่นของญี่ปุ่นเขาสั่งทำอันนี้เป็น Sword Art Online เป็นเกมออนไลน์นะ ชื่อคิริโตะสวยไหม ด้านหลังนี่เป็นโลโก้ของเกมเขานะเป็นดาบ ทำมาสวยงามเลย แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะทำมาแบบฝังในเนื้อเลยฮะ คือการทำโลโก้เนี่ยจะมีหลายแบบ แบบนี้คือพรีเมียมสุดๆแล้ว เหมือนจะฝังเข้าไปในเนื้อเหมือนกับเป็นโลโก้ วิธีเดียวกับที่ทำโลโก้ของ Victorinox เลย บางเจ้าก็ใช้เป็นสกรีน อันนี้คืออาจจะสั่งจากเอเย่นสั่งจาก dealer อะไรก็ตาม เขาจะทำให้เป็นแบบสกรีนติดมา หรือถ้าไปซื้อตามร้านที่เขามีช่างคอยทำให้เขาจะมีเครื่อง laser cut เลยคนนี้อย่างอันนี้นะจะ cut เป็นร่องเป็นชื่อของเจ้าของเลยเดี๋ยวดูของส่วน art นี่นะฮะเขาจะมีแม้แต่กระทั่งบนใบเลยลองดูที่ใบนะครับ อันเนี้ยทำมาแบบ พรีเมียมสุดๆเลย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รุ่นนี้มันยอดนิยมนะครับพรีเมียมรุ่นพวกนี้บางทีก็ทำมาในช่วงเทศกาลเอ็กซ์โปมั่งโอลิมปิกมั่งอะไรมั่งพวกนี้แล้วราคามันก็เลยขึ้นอยู่กับความหายากของไอ้รุ่นเฉพาะกิจพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาพวกนี้มันมีหมุนเวียนในท้องตลาดเยอะมันก็เลยหาซื้อได้ง่ายราคาถูกไม่เดินตลาดนัดในญี่ปุ่นเนี่ยเจอแบบร้านขายพวกนี้นะฮะ วางกันแบบเป็นตะกร้าใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็เลือกสภาพมาอย่างตัวนี้รู้สึกจะได้มาจากในตลาดนัดเนี่ยวัดชิเทโนจิที่โอซาก้า ในราคารู้สึกจะ100 เยนเท่านั้นเองนะ100 เยนก็ประมาณ 30 กว่าบาทนะในสมัยนั้น มันมี ปริมาณในท้องตลาดเยอะมันก็เลยหาซื้อได้ง่ายมีโอกาสได้ใช้มากที่สุดด้วยเพราะว่ามันมีขนาดเล็กขนาดเล็กมันก็พกพาง่ายพกพาเป็นใส่พวงกุญแจแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยมันก็พกง่ายมันก็เลยมีโอกาสได้หยิบมาใช้ง่ายหยิบมาใช้ได้บ่อยกรรไกรเนี่ยมีประโยชน์มากเลยตัดเล็บคมมากนะครับแล้วก็ ตัดแล้วถ้ามันมีริ้วมีรอยนิดนึงก็สามารถเอาตะไบมาแต่งเล็กน้อยได้เลยต้องการตัดกล่องตัดลังตัดถุงขนมตัดตองจดหมายอะไรก็ใบมีดคมเหลือเฟือ เนี่ยใบนี้เคลอะเลยเพราะว่าผมใช้ตัดพวกกล่องพัสดุกล่องอะไรที่มันมีเทปกาวติดมาบ่อยมากมันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่มีรุ่นย่อยมากที่สุดมี classic มี Classic SD แล้วก็ยังมีรุ่น Alox ก็คือด้ามเป็นโลหะรุ่นย่อยเป็น 20-30 รุ่นนะเขาเรียกว่าเป็น variation section ของมันแล้วก็ยังมีเป็น US model อีกรุ่นที่ทำ ขายเฉพาะในตลาด US ก็จะมีความต่างกันของประกับอะไรพวกนี้อีกเห็นไหมฮะอันนี้ออกมาเนี่ยสีดำ อันนี้สีเทานะครับไม่ดำนะอันนี้เทา เทียบกับดำดูนะแล้วก็เขาก็เขียนมาข้างๆว่าเกรย์รหัสไม่เหมือนกันนะครับ63003กับ53006รุ่น Classic SD Black Classic SD Grey นะมาตรฐานนี้ red อันนี้ขาว นี่ม่วงโอ้มีหลายสีฮะเหลือง ก็นี่แหละครับก็คือความหลากหลายของทาง สายพันธุ์ของเจ้า classic กับ Classic SD นะทำให้มันกลายเป็นมีดที่ เข้าถึงง่ายในราคา ประหยัดที่สุดเนี่ยตอนนี้ราคามือสองในไทยเนี่ยนะประมาณ300บาท300บาทคุณได้มีดพับระดับโลกไม่ใช่มีดพับโนเนมอะไรพวกนั้นของที่เป็นคุณภาพระดับโลกเลย มีสีมีลาย เยอะที่สุดเพราะว่าเขาสั่งทำตามเทศกาลอย่างที่บอกฮะลูกค้าต้องการสั่งไปเป็นของพรีเมียมแจกลูกค้าของเขาอีกทีนึงบริษัทรถยนต์ผมเคยได้มาเป็นของบริษัทยา เขาก็ทำมาแจกลูกค้าเขา มีหมุนเวียนในท้องตลาดเนี่ยเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งเป็นมีดที่โดนยึดก่อนเข้าเกตในสนามบินเยอะที่สุดในโลก <laughs> แต่พอดีผม ไม่สามารถนำภาพมาเผยแพร่ได้นะครับเพราะว่าโซนตรงเกตนั่นนะเขาจะเป็นโซนห้ามถ่ายรูปของสนามบินทุกสนามแหละ ในเขาจะมีกล่องเป็นกล่องพลาสติกใสๆอยู่ กล่องใหญ่ๆเลยนะพอเจ้าหน้าที่เขาตรวจเจอพวกนี้เขาจะยึดเขาจะหย่อนลงไปในกล่องนั้นจะมีไอ้รุ่นนี้เยอะที่สุดเพราะว่ามันลืมมันเพลินแพ็คเสร็จแล้วก็ลืมแพ็คใส่กระเป๋าใหญ่ผมเองก็ยังเคยโดนไป flight ล่าสุดเนี่ย โดนไปเหมือนกันรุ่นดีกว่านี้ด้วยหายากด้วยนะบอกให้นิดนึงถ้าเผื่อจำเป็นหรือว่ามันลืมจริงๆเข้า gate ไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วกระเป๋าก็โหลดไปแล้วก็ต้องยอมรับชะตากรรมยอมรับกฎเกณฑ์ของเขาสิ่งที่คุณคุยกับเจ้าหน้าที่เขาได้ขอเขาได้คือเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเท่าที่เอาไปได้เขาจะมีปัญหากับเรื่องใบมีดนี่เท่านั้นแหละใบอื่นก็มีปัญหาแต่เราจะถอดใบเนี่ยคงจะไม่ได้หรอกครับไม่น่าง่ายขนาดนั้น สิ่งที่ถอดมาได้คือ1 tweezer อันนี้คุณใช้เวลาไม่ถึงกระพริบตาถอดได้แล้ว2อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือห่วง3อย่างนี้ ถอดง่ายๆ3อย่างนี้บอกให้เลยว่าถ้าคุณมาซื้อปลีกทีหลังข้างนอกเนี่ยมาซื้อเป็นอะไหล่3อย่างเนี่ยราคาเกินครึ่งหนึ่งของตัวมีดแล้วถ้ามีทักษะพอคุณมีปากกาสักด้ามหนึ่งส่วนมากขึ้นเครื่องบินมีปากกาอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องให้กรอกใบนู่นใบนี้วิธีถอดสปริงกรรไกรสปริงกรรไกรนี่ก็เป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่ Victorinox ขายเยอะขายมากเพราะว่ามันหักมั่งหลุดหายมั่งอะไรมั่งของรุ่นคลาสสิกเนี่ยถ้ากางมาตรงๆ frame มันจะบังหมุดไว้ เราต้องดันขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้ แล้วจะมองเห็นหมุดแบบนี้แล้วสองด้านเนี่ยจะไม่เหมือนกันด้านหนึ่งปากจะกว้าง ด้านหนึ่ง ปากจะแคบ ให้เราดันออกจากทางด้านปากแคบ นี่นะครับใช้ปลายปากกาหันทางด้านปากแคบนะฮะ ตรงนี้ถ้าเผื่อเสียเวลาก็ต้องยอมต้องให้เขายึดไปเลยนะฮะนี่นะครับ ปลายปากกาอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยปลายปากกาลูกลื่นเนี่ยนะครับแทงมานิดนึงมันก็จะหลุดออกมาได้ไม่ยากเลยอย่างเงี้ยครับ นี่ถ้ามีเวลานะหรือว่าถ้าเผื่อเจ้าที่เขาไม่ยุ่งมากนักยืนรอท่านได้สักนาทีนึงเนี่ยถอดตัวนี้ได้อีกอันหนึ่งก็จะได้อะไหล่ในส่วนนี้มา4ชิ้นก็นี่แหละครับก็คือเรื่องราวของความแตกต่างของรุ่นคลาสสิกกับ classic SD ทีนี้เวลาไปซื้อไปเจอที่ไหนก็ดูซะก่อนว่าเป็นคลาสสิกหรือ classic SD จริงๆมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับก็ใช้ได้ทั้งคู่อ่ะ ที่ผมพกประจำใช้ทุกวันนี่ก็จะพกตัวคลาสสิกธรรมดา ผมซื้อมาได้แบบถูกๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย100 เยนมั่งอะไรมั่งนะครับซื้อมาไม่แพงแต่ตัวนี้ผมไม่ได้ออกมาใช้จะเก็บเป็นสะสมเป็นชุดเอาไว้นะครับชุดสะสมเนี่ยมีตั้ง 6-7 สีก็เลยเอามาให้ดูตรงนี้ว่าความแตกต่างถ้าเผื่อท่านไปเจอนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันอย่างนี้ นะแต่ว่ามีความต่างกันอย่างนี้ท่านก็สามารถพิจารณาได้นะครับว่าอยากได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกนิดนึงตรงที่เป็นไขควงนี้ไหมหรือว่าไม่เป็นไรไม่แคร์แค่นี้พอแล้วมี ใบมีดมีตะไบตะไบนี่นอกจากใช้ตะไบแล้วมันก็ยังใช้งัดแงะอะไรได้เพราะตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นทรงคล้ายๆลิ่มสังเกตดูให้ดีมันไม่ใช่เป็นปลายแหลมอย่างเดียวก็เอาไว้ใช้ได้กรรไกรนี่ก็มีประโยชน์มากจริงๆมันใช้ประโยชน์ได้ทุกจุดของตัวเลยไม่ได้ซีเรียสกับการสะสมอะไรมากนะครับถึงเวลาถ้าจะใช้ก็ใช้ได้แต่ว่าตอนนี้มันยังมีใช้อยู่เพียงพอเก็บไว้ก่อนตอนนี้เนี่ยมี ม่วงดำเทา red นี่แดงอันนี้ white yellow สีขาวนี่สวยมากนะฮะแล้วก็ยังมีเดี๋ยวผม insert ภาพไปดูเป็นลายแบบ ลาย สถานที่สำคัญในสวิตเซอร์แลนด์สถานที่สำคัญในภูมิภาคต่างๆของโลกแล้วก็เป็นลายตามเทศกาลงานต่างๆโอมีเยอะแยะเลยก็ลองไปศึกษากันดูนะครับเป็นรุ่นที่หาง่ายที่สุดในตลาดแล้วเดี๋ยวผมใส่ อันนี้คืนเข้าไปก่อนวิธีใส่คืนก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าเวลาใส่คืนเราใส่ทางด้านที่เป็นปากกว้างนะฮะทางด้านปากแคบ เอาไว้ถอด ก็กดเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยตรงห่วงนี่ก็ใส่ไม่ยากธรรมดานี่เองเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้เรียบร้อยละ ห่วงเขาจะขนาดไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นไซส์91 มม.มาตรฐานในห่วงเขาจะใหญ่กว่าเห็นไหม ไอ้ tweezer นี่ก็เหมือนกัน นะแหนบเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น 91 มม.กับรุ่น 58 มม.เนี่ยตัวแหนบจะเท่าๆกันแต่ว่าไอ้ตรงหัวเนี่ยต่างกัน ตรงหัวนี่มันจะออกแบบมาสำหรับ frame คนละแบบกันถ้าเราเอาอันเนี้ย มาใส่ 91 เนี่ยตรงนี้มันจะไม่สวยอ่ะมันจะหยิบใช้ยากเพราะว่าไอ้ตรงพลาสติกเนี่ยมันจมลงไปต้องหาอะไรมา เขี่ยออกอย่างนี้แล้วถ้าเอาของ 91 มาใส่ 58 มิลไอ้ตรงนี้คือ 58 มิลนะครับไอ้ตรงนี้คือ 91 มิลถ้าเอาของ 91 มาใส่ 58 มันก็จะเกินมาอย่างนี้ไหมหนาขึ้นมาเยอะเลยลองมองดูจากด้านข้างจะเห็นว่ามันหนากว่าบางทีก็ไปสะดุดหลุดหายไปเลยไม้จิ้มฟันนี่ก็เหมือนกันตัวไม้มันอันเท่ากันแต่ต่างกันตรงหัวมัน ตามนี้นะครับ ท่านจะได้ไปหาซื้อกันอย่างเข้าใจ การเก็บรักษาการบำรุงรักษาอะไรง่ายมาก แค่ล้างน้ำเปล่านี่ครับ ใช้แปรงเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะ การล้างมีดพวกนี้ เดี๋ยวผมใส่ ลิงก์ไว้ให้ตรงมุมขวาบนเนี่ยครับ ก็เข้าไปดูการล้างกันแล้วกันนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้คงจะมีเท่านี้สำหรับเรื่องของ Victorinox Classic กับ Classic SD ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นตัวครูของคนที่คิดจะ ศึกษาและหันมาใช้อุปกรณ์พวกนี้ เอาไว้ติดตามกันตอนหน้ามีอีกหลายเรื่องที่จะเอามาคุยให้ฟังนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ